ใช่วิ่งเสร็จแล้วยังมีของให้ช็อปให้ชิล <laughs> บรรยากาศสุดชิลอีกด้วยนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปต่อกันที่อำเภอตะพานหินนะคะจังหวัดพิจิตรค่ะเขามีของดีเยอะเลยนะคะเช่นผ้าทอป่าแดงนะคะชะอมไร้หนามลิเกโอท็อปรำวงสามสอซึ่งเขาเตรียมนะคะที่จะจัดงานประจำปีของดีอำเภอตะพานหินไปกันได้เลยค่ะตั้งแต่ 18 ถึง 27 มีนาคมนี้เดี๋ยวพาไปติดตามกันนะคะว่าในงานเนี่ยเขามีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
อำเภอตะพานหินมีการเตรียมจัดงานเทศกาลของดีเมืองตะพานหินยังไงบ้างครับ
อำเภอตะพานหินนะครับเป็นเมืองเกษตรกรรมประชาชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนาทำสวนเป็นหลักอำเภอตะพานหินจึงได้จัดงานประจำปีเทศกาลของดีอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรประจำปี 2568 ส่งเสริมอาชีพและขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระหว่างวันที่ 18 มีนาคมถึง 27 มีนาคม 2568 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอตะพานหินครับเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้สนใจทั่วไปทั้งชาวอำเภอตะพานหินและพื้นที่ใกล้เคียงมาเที่ยวชมงานนิทรรศการเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและร่วมกิจกรรมต่างๆในการในประสานสัมพันธ์อันดีต่อกันเพื่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าท้องถิ่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของดีอำเภอตะพานหินเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นตะพานหินเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้ของสินค้าท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอโดยมีพิธีเปิดในวันที่ 18 มีนาคม 2568 ซึ่งในวันดังกล่าวมีขบวนรถแห่ผลิตภัณฑ์และของดีในแต่ละตำบลในพื้นที่อำเภอตะพานหินพร้อมด้วยรำวงสามสอและประชาชนเข้าร่วมขบวนแห่รอบตลาดตะพานหิน
ค่ะสำหรับในงานนะคะ นอกจากการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของอำเภอตะพานหินนะคะ อย่างเช่น พวกประเภทของใช้นะคะ ผ้าทอมือป่าแดงนะคะ แล้วก็เรายังมีกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์การผ้าไทยของบ้านป่าแดงนะคะ เราก็มีกิจกรรมการเดินแบบผ้าไทยในวันที่ 19 มีนาคมนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสินค้าด้านการเกษตรนะคะ พืชผักนะคะ ของพื้นที่ในเขตอำเภอตะพานหิน
ขอเชิญเยาวชนและนักเรียนทั่วไปด้วยครับที่มีให้ความสนใจก็เข้าไปชมได้ และนักหมากรุกทั้งภายในบริเวณในอำเภอหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ขอเชิญเข้ามาชมนะครับ การแข่งขันหมากรุกครั้งนี้ด้วยครับ
ขอเชิญชวนน้องพี่เที่ยวงานประจำปีอำเภอมาเที่ยวมาเจอใหญ่จริง บอกให้ได้ยินชาวตาพานหินเชิ ยหญิง มีนักร้องดนตรีสตริงปราตรี จัดกันแบบนี้ ทุกปีเลยนะ สืบสานงานประเพณี อย่าลืมมาเที่ยวงานประจำปีของดีเมืองตะพานหินนะคะทุกคน นะคะ